Oh, oh, oh,
อ่ามีคน
oh, oh, oh,
รัก รองเท้ากระต่ายคุณครูแล้วนะคะ
oh, oh,
อะไรคะ
oh, oh, oh.
มันนุ่ม มันนุ่มก็เลยรักกระต่ายกับ คุณครูเลยเอาไปเลี้ยงด้วยได้ไหมคะ
Can I call you baby?
ฮะ
Can you be my friend?
เอาไปเลี้ยงด้วยได้ไหมลูก ไม่ได้ ครับ
Can you be my lover until the very end?
อ่ะไปดื่มให้ดีไปดื่มให้อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม หน่อย ยิ้มกันรอ เออ เอาไปลูกไป
Let me show your love, oh, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in.
ยังไงนั่งแกะสบายใจเฉิบเลย
Oh, don't,
อร่อยไหมจ๊ะ
don't you worry.
อร่อย อร่อยครับที่
I'll be there
อร่อยครับคุณครูอ่ะดีมากค่ะ
whenever you want.
กินเถอะไม่ต้องเขิน
I need somebody who can love me at my worst.
เออ ค่ะพ่อค้าไก่พร้อมเสิร์ฟค่ะ แม่ค้าเชิญค่ะ
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
ไป เสิร์ฟเลยค่ะลูก
'Cause it's only you, nobody knew I put you first. It's for you, girl, I swear I do the worst. Oh, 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 oh. Mm, oh, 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 oh.